เฮ้ย มาว่ะ มาแล้วครับ Resident Evil 3 ตัว demo นะครับ ตัวทดลองเล่น ลองเล่นก่อนตัวเกมจริงจะมานะครับ ในวันที่ 3 เมษายนเดือนหน้านี้นะครับ ไปเลย ตัวเกมจริงอาจจะแตกต่างจากใน demo นี้นะครับ คุณไม่สามารถเซฟหรือโหลดเกมใน demo นี้ได้ jill valentine มาว่ะ
隊長、
เฮ้ยกัปตัน
このレディーが助けがいるそうだ。
หัวหน้า หญิงสาวคนนี้บอกว่าอยากให้เราช่วยนะครับ สาวน้อย ไม่สาวน้อย
このレディ？
carlos นายไม่คิดจะถามชื่อสาวน้อยคนนี้เลยเหรอ
carlos、お前は彼女の名前すら聞いていないのか。彼女はraccoon 市警の特殊救助部隊に所属するエリート隊員なんだ。確か名前はなんとかvalentine だったよな。
เธอคนนี้น่ะ เป็นยอดฝีมือในกรมตำรวจเลยนะ เธอน่าจะชื่อ อะไรสักอย่าง valentine อะไรสักอย่างแหละ
ジルよ。
ฉัน jill ค่ะ
ああ、よろしく、
ยินดีที่ได้เจอ jill ผมเป็นหัวหน้าหน่วย UBCS ชื่อมิคาเอล
jill。UBCS 小隊長のミハイル・ビクトールだ。
วิกเตอร์
我が隊は市民救助のために派遣されている。
ทีมของผมถูก ส่งมาเพื่อช่วยพลเรือนของ Raccoon City
そう。それで状況は？
อ๋อ เป็นไงบ้างล่ะ
この街は完全に分断され
เมืองนี้ถูกตัดขาด
孤立している。
ติดต่อใครไม่ได้เลย
10万人の市民のほとんどが
คนเป็นแสนต้องตาย
死ぬことになるだろう。
หรือให้ถูกต้องก็คือ
いや、死ぬんじゃなくゾンビになる。
กลายเป็นผี ไม่อาจตายได้
我が隊にも甚大な被害が出ている。
หน่วยของผมสูญเสียไปมาก
生き残るだけでも精一杯の状況だ。
แค่จะเอาตัวรอดน่ะ ก็ยากเกินกำลังผมแล้ว
ご立派な雇い主のおかげね。
แหมก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าพวกคุณนะ
まあ、我々としてもあらゆる手を尽くしている。
คือ เราทำได้เท่าที่ทำนะ
この地下鉄を動かすことができれば、
ถ้าเรา สามารถทำให้รถไฟกลับมาทำงานได้แล้วก็
生存者たちを避難させられるんだ
เราสามารถอพยพ พลเรือนได้นะ
が、助けがいる。
แต่ผมต้องการความช่วยเหลือนะ
我々だけでは手が足りない。
คนของผมไม่อาจทำได้โดยลำพัง
わかった。
ก็ได้ ฉันเอาด้วย
力になる。市民のためによ。
แต่ฉันอยู่ฝั่งพลเรือนนะ
あなたたち。
それでいい。
ไม่ใช่ฝั่งพวกคุณ
大事なのは市民。
เฮ้ย ใจเย็นนะ เราต้องการสิ่งเดียวกัน
ありがとう、jill。
ขอบใจนะ jill
じゃあスーパーコップさん、
เอาละแม่ยอดตำรวจหญิง
持っていきな。
เอานี่ไป
これで連絡が取れる。
เราจะได้ใช้ติดต่อสื่อสารกันได้
無線ぐらい知ってる。
ฉันรู้จักวิทยุนะ
まず大事なことからだ。まず物資を補給しろ。
พ่อรูปหล่อ ก่อนอื่นเลยเตรียมของให้พร้อมก่อน
地上階に上がれ。そこにある。
わかった。
โอ้โห เมาส์ไวมาก ขอปรับเมาส์ก่อน อยู่ตรงไหนวะ นี่ไง ยังไวอยู่ สุดเลยได้ไหม
おい隊長、
ดีขึ้นหน่อย
こりゃまたひどい傷だな。
かすり傷どうってことない。
ถึงไหนแล้วเนี่ย นั่นประชาชน โอ้โห รอดเยอะมาก2คน มีกระสุน12นัด นี่มีโปสเตอร์โฆษณาตัวเองด้วยนะครับ April 3 2020 เฮ้ย Nemesis Skull Stalker ไปทางไหนเนี่ย เชาะหลบได้หลบได้ มีท่าให้หลบ กด shift run รู้แล้ว กดอยู่ นี่วิ่งได้เร็วแค่นี้เนี่ย โอ้ขี้เกียจอ่านไว้ก่อน กลับไปดูของเก็บของในรถไฟก่อน ไม่รู้ลืมเก็บอะไรมาหรือเปล่า เฮ้ย หยิบปืนได้ไหมเนี่ย อ๋อ นี่มีอีกฝั่ง มาอีกฝั่งได้ ต้องไปฝั่งไหนวะ เอเลี่ยนอะ Thailand of the Deep มีอีกป้ายหนึ่ง โคตรเท่ นี่เราเนี่ย ดังใหญ่แล้ว เอ้า ไปไม่ได้ เอ้า ไปไม่ได้ มาฟรี กลับไปทางเดิมนะครับ หยิบปืนหน่อย ไอ้บ้าเฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย นี่ไง อะไรเนี่ย เต็มเลย อ๋อ crafting guide 2 high grade high grade high grade โอเค กระสุนปืนพก เรียบร้อย มัน เอาใส่ shortcut ยังไงนะ เอ้า เกมเด้ง มาครับ เอาใหม่ เมื่อกี้เกมเด้งนะครับ
地上階に上がれ。そこにある。
ขึ้นไปบนถนนสิ
わかった。
เผื่อจะเจอเสบียง กระสุนเก็บมา อันนี้ผสมดินปืน เก็บมาแล้ว โฆษณา ไป เก็บไปก่อน ไว้ค่อยอ่านทีหลัง
jill、
เฮ้ย
俺だ。
คิดถึงเราสิ
地上に出たか。
今向かってる。
ถึงข้างบนยัง
で、作戦は？
กำลังขึ้นไป มีแผนอะไรบ้าง
俺は線路の瓦礫を撤去する。君は地下鉄の運行システムの復旧を。
อ๋อทำให้รถไฟกลับมา
どうすればいい？
まず電力を確保してくれ。
ทำงาน โดยการ
大通りまで出たら、俺が変電所までナビゲートする。
เปิด ไฟฟ้า
了解。急ぎましょう。
ของเราทั้งนั้นเลย ดินปืน นี่ก็ดินปืน มีดอยู่เลข4เฮ้ยเลดเฮิร์บ อ้าวผสม เอามาผสมก่อน คอมไบครับผม ลากใส่ไม่ได้ นี่ไงได้แล้ว แล้วก็ดินปืน รวมกับกระสุนได้25นัดแล้ว นี่นะ นี่คู่มือสมุนไพร โอ้นาฬิกาในตำนาน ทิ่มไปทีนึง โอ้นี่ก็หีบในตำนาน เอาสมุนไพร เก็บไปก่อน สำรวจให้ครบ ย้ายปืนไปไว้เลข3ได้ไหม โอเค เฮ้ย ออกมาแล้ว โอ้คนหนีตายกันเพียบเลย เฮ้ย
生存者はまだいる。
เสียงใครแห่
早く地下鉄を動かさなきゃ。
มาแล้ว รีโหลด ตายยังวะ เฮ้ย กระตุก มีกระตุก เฮ้ย เฮ้ย ถุงศพเพียบ ตายยังเนี่ย ตายแล้วนิ่งแล้ว เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ โห เลือดสาดเลย กระสุน อะไรขยับ เอ้ย หุ้ย มีตัว แตก หัวแตก เฮ้ย ยกหลบ รอศูนย์เล็งหุบก่อน เผื่อติดคิติคอลนะครับ เอ้ย เอ้ย สาม ตายแล้ว เปิดแบบพลังจิต อ๋อ Quick Step เอาไว้จุกหลบ อุ้ย เสียง ไปทางไหนนะ ดินปืน เอาคัดซีน
carlos、大通りに出た。変電所はどっち？
carlos ฉันมาถึงถนนใหญ่แล้ว
鉄塔が見える。その辺りが変電所だ。
เห็นเสาส่งสัญญาณไหม
右手の路地から迂回すれば行ける。
路地？
คุณต้องอ้อมไปอ่ะ
すごく燃えてるけど。
そりゃまあ、
หมายถึงทางที่ติดไฟเนี่ยเหรอ
でも君ならそのクールさで火の一つや二つ。
ใช่ อะไรนะ Drink water like yourself
何？
โอ้แจกฟักทองไปทีหนึ่ง ต่อปากต่อคำกัน โอ๊ย ตกใจ นี่นะ เฮ้ยทิ่มได้ด้วย
火を消さなきゃ。
ต้องดับไฟก่อน ไปทางไหนเอ่ย ไปทางไหนได้มั่ง บันได เฮ้ย เอาแล้ว ไอ้นี่เปิดทางแล้ว ไอ้นั่นปีนทำไมวะ เพื่อนเปิดทางให้แล้ว โอ้โห กี่ตัวเนี่ย ใจเย็นพี่น้อง เออ แห้งไปสิ เฮ้ยกำลังกินเลย ว่าไง โอ้ยตก หลบไม่ได้ ต้องกดยังไงอะถึงจะหลบได้ เฮ้ย อย่า ควิกสโคป ยังไม่ตาย เฮ้ยยัง ตกใจ โอ้ขนลุกเลย นึกว่าตายแล้ว อย่า ลุงอย่า ปวดท้องแล้ว ปวดท้องแล้ว เออตายจริงๆซะดีนะ กินยาแป๊บ นะสุขภาพดี เนี่ยหน้าจุ่มฟุตบาทเลย ขอให้ตายจริงๆอะ ไอ้รีบลุกมาเลยนะ ตอดตอดตอด ทิ่มไม่เข้าเลย โอ้ยเวิร์ด เฮ้ยมันหายช็อตแล้ว ยังไม่ตายยังไม่ตาย ตัวนี้มีทางไปนะครับเรา ไปร้านอาหารก่อน เปิดไงเนี่ย อ๋อมีห้องเซฟ ได้ครีมตัดลวด สมุนไพรไทย เหลือ2ช่อง กระสุนเยี่ยมยอด15นัด ตายยังเนี่ย ก็ดินปืนผสมเลย ได้ยินเสียงนอกประตูอะ โอ้โห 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 โอ้โหไปดีกว่า จะมุดไป จะมุดไปโอ้โหเกือบ ขึ้นไปข้างบน เข้าได้แล้ว เอ้ย ขนลุกเลย ตาย <laughs> ตาย อย่าลุกมา อีได้แล้ว เอาไว้ดับเพลิงใช่ไหม นี่นะ Subway Memo Shotgun cut the chain นี่ไง shotgun เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเปิดตู้ก่อน gunpowder ระเบิดขอบใจ แล้ว ก็ไม่มีช่องเก็บ shotgun use ได้ shotgun แล้ว M3 shotgun แทนอะไรวะเนี่ย แทนไม่ได้ ทิ้งครีมเลยได้ไหม ทิ้งไม่ได้ ต้องใช้หมดเลย งั้นเดี๋ยวมาเอานะ ระเบิดนี่ มันต้อง ใส่ shortcut อ๋อโอเคเอาเบอร์หนึ่งแล้ว กลับมาแล้ว อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปมีของไหมเนี่ย โอ้ยตก ตกใจ โอ้ย ดูดคอไปทีนึงเห็นป่ะ โอ้ยอีกเอาอีกแล้ว โอ้โห คอช้ำอิ่มแล้วไหมลุง ไปแล้ว โอ้โหมาอีกตัวเวิร์ด เฮ้ย red herb ผสมเลย เดี๋ยวได้กินแน่นอนสมุนไพร โอ้ high grade ผสมกับไอ้นี่ไอ้กระสุน shotgun โอเค เยี่ยมยอดไม่มีปืน Aqua Cure 918ซ้ายขวาซ้าย918ไอ้นี่ใคร มีบอกใบ้ไว้ด้วย918 918ยืนฉี่อยู่เหรอ ไม่เอาไม่ยุ่ง โอ้ยโอ้ย ขนลุกอีกแล้ว ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่บนนี้สองตัว เฮ้ยขวามา ตายเถอะพี่ ไอ้นั่นก็มา กระตกกระตก ตายซะดี โอ้ยกี่ตัวเนี่ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำไม เฮ้ยหัวแตก ไปแล้วจ้า แทนกันอาโม มันเคาะประตูอะ ทำไงอะ เอ้าไปไม่ได้ด้วย อยากไปทางเนี้ย เอางั้นไม่ไปก็ได้ อย่าตื่นนะเฮ้ยนี่หัวแตกแล้ว ปลอดภัยเราไปทางนู้น เมื่อกี้ เฮ้ยเสียงใคร เราลงมาจากทางนี้ เราก็ผ่านร้านโดนัทกลับใช่ไหม ครีม ไปแล้วจ้า โอ้ย กินกันอร่อยเลย ตาย ตายสักทีเฮ้ยมันเข้ามาได้ด้วย มัน มาจากไหน เหลือ45นัด โอ้ยได้อีก7นัด ป้า วืดเลย โอ้มันกินศพทหาร กระสุนช็อตกันขอบใจจ้า ช่องยังเต็มเหมือนเดิมไม่มีปืน ไม่มีปืนช็อตกัน อยู่ตรงไหนเนี่ยลืมแล้วเนี่ย เรียบร้อย มีกองจ้า ตายยังตายยัง อย่าลุกนะ ดินปืนผสมไม่ได้ กระสุนอีก7นัด เสียงปืนหรือเปล่าน่ะ ตรงนี้ใช่ไหมช็อตกัน อ๋อนี่ห้องเก็บของ เก็บครีมแล้วกัน ระเบิด2ของใช้หมด ไปเอาช็อตกันก่อนมันอยู่ตรงไหนนะลืมแล้ว ผมถามใครวะ ขึ้นน่าจะ ในนี้แหละ ประตูเหลือง ใช่ใช่ไหมวะ อ๋อ นี่อีกห้องนึง เมื่อกี้ลืมเข้ามา มาเอา shotgun ก่อน ได้แล้ว shotgun อยู่เลข2โอเค ตอนนี้เราปวดท้องอยู่ โดนกัดมา
見たところ、鉄道会社のようね。
นี่เป็นออฟฟิศของ ไอสถานีรถไฟใต้ดินโหโดนัทไม่ได้กินสักอัน หิวเลย แมนนวลคู่มือ อ๋อ ให้เลือกว่าเส้นไหนจะไป เส้นไหนจะหยุด เลือกยังไงอะ
ダメね。
ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีไฟไงเรา ต้องไปดับไฟแล้วไปที่สถานี โอ้โห ตกใจ คุณตำรวจ ไม่เอา เอาปืนสั้นพอ แขนขาดด้วยนะ ยิงวืดไปหนึ่งนัด นี่นะทิ่มมา อย่าจัมป์สแกร์ มีทางไหนที่ยังไม่ได้ไปไหมเนี่ย ไป เฮ้ย โอ้โห พี่เน
一部を閉鎖させて。
หายละพี่ชาย โอนี่จัง หมูวิ่ง โอ้ยหลบได้ หลบได้ไงวะ โอ้ย มี กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก เต็มหัว กินปากไม่ใช่เรื่องตลก ได้ไม่ไหวแล้วอย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้เดี๋ยว กินยาก่อน แอนนาคินใครอยู่ที่สูงกว่าใครอยู่ที่สูงกว่าเอาไป โอ้โหชูแขนเลยเฮ้ยตัวอะไรวะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ป้าไม่ตายเหรอโอ้โหมี ไวรัสอะไรวะเนี่ย อย่า เอาไปแดกพวกมึงอ่ะ ไปดับไฟก่อน ใส่ย่างใส่ย่าง โอ้โห โอ้โห
よし。
อ่ะได้แล้วดับแล้ว เฮ้ย มาดวลกัน สตาร์ ดึบดึบเลยอ้าว ขอบคุณสำหรับการเล่น จบแล้ว18นาที ตุ๊กตา3ตัว 18นาที ก็จบแล้วครับสำหรับ demo ตัวทดลองเล่นนะครับใครสนใจก็ไป pre-order ได้นะครับได้ชุดจากภาค original ด้วยนะครับเป็นชุดเกาะอกกับกระโปรง ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
There's so many.
ชายชุดเหลือง แรดหรือเปล่า เฮ้ยใคร เล็งปืนวะ
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
โอ้โห
What was that?
จงดิ
Don't move!
Kendo,
เคน โด
you're all right.
Yeah, all right to stretch.
จากภาค2เนี่ย
Stop and do what? I got your back.
Go. Go!
Clock's ticking. You better hurry. Sorry.
เฮ้ยมาวิน hunter ปะน่ะเมื่อกี้
Look out!
โอ้โห RPG
Let's do this.
ขนลุกเลย ไปที่หน้าขายของเพื่อซื้อเกมนี้ไม่ไปครับเพราะซื้อมาแล้ว